สวัสดีครับชากีรีน สะอะครับ ตอนนี้อายุ 17 ปี แล้วก็เรียนอยู่เลเวล O แล้วครับผม ครับ เหตุผลที่เลือก Kumon เพราะว่า คือตอนป.6 อ่ะ มีเพื่อนเรียนอยู่ที่ Kumon ด้วยครับ แต่ว่าเขาเรียนเป็นแผนกคณิต แล้วผมอ่ะคือในตอนนั้นยังไม่ได้แบบเรียน พิเศษอะไรอย่างนี้ เลยมีความรู้สึกอยากเรียน Kumon ครับ ด้วยกับบ้านอยู่ใกล้ซีคอนด้วย แล้ว เห็น Kumon เปิดที่ซีคอนด้วยก็เลยอยากมาเรียนครับ มีความรู้สึกอยากมาเรียน พอมาเรียนก็หมวดที่เลือกก็เป็นอังกฤษ เพราะว่าชอบวิชาภาษาอังกฤษครับ สำหรับผมนะครับ สิ่งที่ ได้จาก Kumon เนี่ยก็ หลาย ๆ อย่างแหละครับ อย่างเช่น tense การอ่าน การแปล story เนี่ย คือบอกได้เลยว่าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ อันนี้คือไม่ได้โปรโมทหรืออะไรนะ แต่ว่าลองไปถามคุณครูได้เลยครับ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ผมเองยังตกใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้เลย คือเวลาอ่าน story อ่ะ ในตอนเด็กๆอ่ะ เราเป็นคนที่แบบไม่ชอบดูการ์ตูนภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าเราไม่เข้าใจ แต่พอหลังจากที่ได้เริ่มเรียน Kumon บวกกับพ่อแม่ช่วยด้วยอะไรเงี้ย เราเลยชอบ เวลาดูเรื่องภาษาอังกฤษคือถ้าเพื่อนๆนี่ก็คือ นั่งสับประงกเพราะเขาไม่รู้เรื่องครับ แต่เรารู้เรื่องไง เราเลยสนุก ดังนั้นข้อดีของการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเนี่ยแหละครับ เราได้พูดกับคนอื่นด้วย เราอยากสื่อถึงอะไรเราก็สื่อได้เป็นภาษาอังกฤษครับ เรียนออนไลน์หรือ onsite นะครับ ผมว่าส่วนตัวผมเลือกไม่ได้ เพราะว่าผมอะ ตัวจริงไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่ครับ อันนี้คือกลับมาตอนปิดเทอมแล้วก็ จริง ๆ แล้วอะเรียนอยู่ที่ยะลาครับ เรียนเป็นแบบพวกโรงเรียนประจำอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องเรียนออนไลน์ครับ onsite คือได้แค่ตอนปิดเทอมตอนกลับมาเฉยๆเนาะ พอ เราเรียนออนไลน์กับคุณครูเนี่ย มันจะมีข้อเสียกับข้อดีครับ ข้อเสียอ่ะผมบอกข้อเสียก่อนเลย ข้อเสียก็คือ เวลาเราจะถามอะไรที่เราแบบไม่รู้อ่ะ เราจะถามคุณครูได้ยาก เพราะว่าเรามีเวลาในการเรียนจำกัด แต่ถ้าสมมุติเราเรียน onsite อ่ะ เราเจอกับคุณครูอ่ะ เราสงสัยแล้วเราถามได้เลย เพราะเขาอยู่ต่อหน้าเราแล้ว อันนั้นคือความแตกต่างครับ ครับ บางทีอ่ะเราก็มีเวลาช่วงที่ท้อนะ ช่วงเวลาที่ท้ออ่ะ คือมนุษย์ทุกคนมันต้องมีอยู่แล้วครับ แล้วผมเวลาท้ออ่ะ มัน จะบอกว่าอยู่ที่นู่นอ่ะ ใครจะให้กำลังใจเรา เพราะใครๆก็ไม่ได้เรียนสายอังกฤษอย่างเงี้ย คือเป็นเราคนเดียวที่ว่าเราชอบอะเนาะ เราอยู่ที่นู่นอ่ะ เราก็เลยอยากเรียนต่อ แต่ว่ามันก็มีช่วงเวลาท้อหมดไฟอะไรอย่างเงี้ย คนที่ให้กำลังใจก็คือครูอู๊ดครับ เวลาเรียนเขาก็จะแบบว่าครูครับขอลดการบ้านได้ไหม ขอลดบทเรียนได้ไหม ขอลดหน่อยนู่นนี่นั่น เขาก็ให้ตลอด แล้วเขาก็มักจะให้กำลังใจว่าคราวหน้าเนี่ยเตรียมพร้อมหน่อยนะ แล้วก็ครูให้กำลังใจตลอดนะครับ ครูไม่ทิ้งเราไปไหนหรอก ครูจะพูดอย่างนี้เสมอเลยครับ อยากขอบคุณใคร สำหรับผมเนี่ย คนที่อยากขอบคุณก็ไม่พ้นใครครับ ครูผู้สอนเนี่ยแหละ กับคุณครูคุมองทุกคนที่คอยให้กำลังใจผมมาตลอดครับ ขอบคุณครูอู๊ดมากๆครับ เวลาหลายๆรอบที่แบบว่า หมดไฟกับที่นู่นอะเนาะ คือเวลาเรียนที่นู่นอะมันไม่สนุกนะ คือเราเรียนโรงเรียนประจำเหมือน อารมณ์ประมาณโดนขัง คือไม่ได้ไปเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ไม่ได้พาไปเที่ยวอ่ะ มันทรมานนะ อยู่แต่ในโรงเรียน แล้วก็ ที่นู่นเราก็แบบไม่ได้สนิทสนมกับใครอะไรขนาดนั้นอะพอเวลามาเรียนกับครูอู๋เนี่ยแหละถึงมีไฟลุกฮือขึ้นมาบ้างครับ สุดท้ายนี้อยากให้กำลังใจกับทุกๆคนที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับ ว่า ถ้าเรียนแล้วควรเรียนต่อให้จบครับ หรือถ้ามีช่วงเวลาที่หมดไฟเนาะขอลดการบ้าน หรือขอลดบทอะไรก็ได้คือผมเชื่อว่าไม่มีครูคนไหนใจร้ายหรอกครับ ครูเขาหมองใจดีทุกคนเลย จริงๆ ขอได้เขาให้อยู่แล้วครับ แล้วก็สู้ๆครับทุกคน เราจะผ่านมันไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ